ข้าวตั้งแต่เมื่อวาน
โอ๊ยนี่แกหยุดขอสักทีเถอะน่ารำคาญจริงเลย
ว่าสร้อยเส้นนั้นเป็นสร้อยประจำตระกูลของแม่ผม ตั้งเลยครับ
โอ๊ย หยุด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 ก่อนนี่หยุดก่อนฉันมีเรื่องจะเมาส์
อะไรของแกอายเดี๋ยวฉันก็เข้างานสายหรอกเนี่ย
ก็ช่างสินี่แกได้ข่าวที่ท่านประธานเนี่ยประกาศหรือยัง ตอนเนี้ยท่านกำลังตามหาสร้อยเพชรเม็ดทับทิมอยู่
เออแล้วไง
โอ๊ย แกนี่มันโง่จริงเลยท่านบอกว่าถ้าใครตามหาสร้อยเพชรเส้นนี้เจอเนี่ยนะ ท่านจะให้เงินรางวัล500,000 บาท
ฮะ500,000 บาทโห งานนี้ฉันว่าฉันต้องมุดแผ่นดินหาแล้วล่ะ
<laughs> ฉันว่านะงั้นเราเนี่ยมารวมหัวกันช่วยหาดีกว่าแล้วก็เอาเงินรางวัลมาแบ่งกัน
เออก็ดีนะสองหัวดีกว่าหัวเดียว
คุณผู้หญิงครับผมขอเงินหน่อยนะครับผมขอตังค์กินข้าวหน่อยนะครับยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน
โอ๊ยนี่แกหยุดขอสักทีเถอะน่ารำคาญจริงเลยเมื่อไหร่จะไปพ้นสักทีเนี่ย
อาย อาย แกก็รู้ว่าท่านประธานอะขี้สงสารคน อนุญาตแม้กระทั่งขอทานให้มานั่งขอทานหน้าบริษัทเนี่ยไปเรารีบไปวางแผนกันเถอะไม่ต้องไปสนใจหรอกแก
ขอตังค์หน่อยนะครับขอตังค์กินข้าวหน่อยครับคุณผู้หญิง ขอตังค์กินข้าวหน่อยนะครับ
500,000เลยนะ คนละ250,000ไม่เห็นจะมีเลยวะ
เออหน้าจอก็ไม่มี
ไหนเนี่ย
ไม่มีเลยไอ
นี่ข้าวแกเจอร่องรอยบ้างไหมวะ
ไม่เจอแม้แต่เศษเสี้ยวเลยวะ
ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะแกเจอบ้างปะวะ เนี่ยฉันไปหาที่ห้องสมุดก็แล้วห้องรับแขกก็แล้วเนี่ยแม้แต่เงาก็ยังไม่เจอเลยนะเว้ย
ฉันก็หาอยู่ไม่เห็นจะเจอเหมือนกันเลย
เออ
เออบีแกมาก็ดีเลยเดี๋ยวแกกับข้าวเนี่ยช่วยกันหาไปก่อนนะพอดีว่าฉันปวดท้องอ่ะเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออได้มาแล้วฉันดูให้
เออ
ข้าวเก็บไปหาลุงไป เฮ้ยข้าว ฉันว่า แกว่าใครมันเก็บสร้อยได้วะ ฉันว่าไอ้คนที่เก็บสร้อยได้เนี่ยโหมันโชคดีมากเลยนะเว้ย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะขนาดฉันตามหาแทบพลิกแผ่นดินแล้วยังหาไม่เจอเลย แต่ฉันว่านะคนที่เก็บสร้อยได้เนี่ยมันโชคดีจริงๆว่ะมีเงินเอาไปใช้เล่นๆแบบสบายๆเลย
โห เหมือนบุญหล่นทับอะ
อืม
นี่พวกแกไม่เข้าออฟฟิศกันอีกเหรอ
ยังอ่ะพวกฉันเพิ่งไปกินข้าวมาเนี่ยกะว่าจะนั่งเล่นสักแป๊บหนึ่ง แล้วแกไปไหนมาเนี่ยทำไมวันนี้แต่งตัวสวยเชียว
เออ เฮ้ย นี่ กระเป๋าใบใหม่ด้วย โอ้โหสวยนี่หว่าท่าทางน่าจะแพงนะเนี่ย
ขอบใจนะจ๊ะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก 4-5 หมื่นเอง
50,000
<laughs> งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ เข้าไปแต่งหน้าก่อน
เออบ่ายนี้มีประชุมอย่าลืมนะ
เออจ้า
เฮ้ยข้าว แกว่ามันแปลกๆหรือเปล่าวะฮะพักหลังเนี่ยมันไม่ค่อยมากินข้าวกับเราตั้งหลายวันแล้วนะเว้ย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งสงสัยมาอยากอยู่กับกิ๊กมันอะ
เหรอ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งครับท่านประธาน
ขอบใจจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกๆคน ที่ฉันเรียกพวกเธอมาประชุมในวันนี้นะจ๊ะ ฉันก็อยากจะขอบใจพวกเธอทุกๆคนนะที่ช่วยฉันตามหาสร้อยเพชรแต่ว่าตอนนี้ฉันเจอแล้วล่ะ ทุกคน ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะคะ นี่คือคุณชัดค่ะลูกชายของดิฉันเอง เขาจะมาบริหารงานต่อจากฉันค่ะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีที่ได้พบนะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะคุณชัด
คุณชันเนี่ยหล่อแล้วยังเก่งอีกนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โห มีท่านประธานหล่อขนาดนี้เนี่ยสาวๆคนไหนจะเป็นอันทำงานล่ะครับ
นี่น้อยๆกันหน่อยพวกคุณ เนี่ยชาติลูก
ครับ
ลุยงานได้เลยนะลูกนะถ้าเกิดว่าลูกมีปัญหาข้องใจเกี่ยวกับงานอะไรก็แล้วแต่นะลูกนะถามพนักงานที่นี่ทุกคนได้เลยนะ
ครับคุณแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปนวดก่อนนะลูกนะเพราะนัดกับลูกค้าไว้
ได้ครับ
จ้ะลูก
เชิญครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผม ชัดเจนนะครับ พวกคุณทำงานกับคุณแม่ผมมากี่ปีกันแล้วครับ
เราสามคนอยู่ที่นี่มา6 ปีแล้วค่ะ
อย่างนั้นก็แสดงว่าพวกคุณต้องรู้จักทุกห้องของบริษัทแล้วก็ตำแหน่งงานแต่ละแผนกอย่างดีเลยสิครับ
<laughs> ใช่ค่ะ พวกเราเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็รักบริษัทนี้มากเลยค่ะ
เหรอครับ คนที่รักบริษัทเขาทำกันอย่างนี้เหรอครับ
โอ๊ย โล่งท้องสักที นี่ใครเอาทิชชู่มาทิ้งตรงนี้เนี่ยฮะ แล้วแม่บ้านไปไหนเนี่ยทำไมไม่เก็บขยะ ทำไมมันหนักๆวะ สร้อยเพชรที่คุณหญิงตามหาอยู่นี่ เราจะได้เงินรางวัลเหรอ ถ้าเราบอกไอ้ข้าว เราก็ได้แค่250,000ดิ แต่ถ้าเราไม่บอก แล้วเราก็เอาไปขายเนี่ย มันจะได้หลายล้าน
นี่อาย แกกล้าเอาสร้อยของท่านประธานไปขายเลยเหรอ ทำไมแกทำแบบนี้วะ
ฉันว่าแล้ว ไอ้ที่แกมีกระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าดีๆใส่และแกชอบหายไปบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฉันขอโทษนะคะ คือฉันผิดไปแล้วอะค่ะ
ผมว่าคุณสำนึกผิดช้าไปหน่อยนะครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าสร้อยเส้นนั้นเป็นสร้อยประจำตระกูลของแม่ผม และท่านก็ห่วงมากนี่ถ้าผมไม่ปลอมตัวเป็นขอทานหน้าบริษัท ผมก็คงไม่รู้หรอกนะครับว่าใครเป็นยังไง นี่ยังดีนะครับ ที่คุณเอาสร้อยเส้นนั้นไปขายที่ร้านเพชรญาติผม ไม่อย่างนั้นผมก็คงไม่ได้สร้อยเพชรเส้นนี้คืนมา
คือคุณชัดคะฉันขอโทษนะคะคุณชัด อย่าเอาผิดฉันเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะเอาเงินมาคืนทุกบาทเลยค่ะนะคะอย่าจับฉันส่งตำรวจ นะคะ นะคะฉันขอร้องนะคะคุณชัด
ก็ได้ครับ คุณต้องเอาเงินที่ขายสร้อยเพชรทุกบาททุกสตางค์มาคืนผมภายใน3 วัน ไม่อย่างนั้นผมจะจับคุณส่งตำรวจ และรับประกันได้เลยนะครับ ว่าคุณจะไม่ได้เห็นแสงตะวันอีก
เออ พวกแกช่วยฉันหน่อยสินะ
ฉันผิดหวังในตัวแกมากเลยนะอาย งานดีๆมีให้ทำแต่แกกลับไปขโมย
นี่ ขอให้แกโชคดีนะเว้ยอายเพราะพวกฉันเนี่ยไม่อยากมีเพื่อนอย่างแกหรอกว่ะ เพื่อนที่ชอบหักหลังอย่างแกนะเว้ย พวกฉันไม่ขอคบดีกว่า ไปเถอะข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ข้าว บี โอ๊ย โอ๊ย นี่แล้วฉันจะไปหาเงินที่ไหนมาคืนวะเนี่ย